สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวเมาส์เกมมิ่งตัวหนึ่งครับ ของยี่ห้อ Nubwo ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ หรือนะครับผมก็คือแบรนด์หมาป่านั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว เมาส์รุ่นนี้นะครับเกมมิ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Cerberus นะครับผมตรงนี้ ก็เป็นรุ่น NM92M นะฮะซึ่งต้องบอกว่าราคาของเขาเนี่ยแค่หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่า ถูกมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ว่าตัวแพ็กเกจเขาเนี่ยโหแบบมาแบบอลังการมากเลยนะครับอย่างกับเมาส์แบบ 700-800 บาทนะ แต่ว่าเจ้าตัวเมาส์นี้ไม่ใช่เป็นเมาส์ไร้สายนะครับ เป็นเมาส์แบบมีสายนะครับ ซึ่ง เมาส์เกมมิ่งส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแบบมีสายนะครับ เนื่องจากว่ามันตอบสนองการข้อมูลเนี่ยได้เร็วกว่าแบบไร้สายนั่นเองนะอ่ะโอเค มาดูสเปคข้างหลังกันบ้าง คือจริงๆต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเพื่อไปเล่นเกมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยซื้อมาเพื่อทำการตัดต่อโดยเฉพาะนะครับ คือปกติเนี่ยผมก็ใช้เมาส์ทั่วๆไปนะฮะ ก็คือใช้เมาส์ทั่วๆไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอมันใช้ไปนานเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกว่าเมาส์มันเริ่มจับไม่ดีปวดมือบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนแรกก็เอา เมาส์เพื่อสุขภาพมานะครับ แต่ว่าพอไปลองพวกเมาส์เกมมิ่งแล้วก็แบบไปลองสัมผัสที่หน้าร้านมาวางมือไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า มันเหมาะพอดีกับมือมากนะครับ เลยตัดสินใจอ่ะราคาไม่แพงด้วยเลยซื้อมาเลยละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเกมมิ่งเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมว่าฟังก์ชันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนดีกว่านะฮะ ก็คือ ตัวนี้เนี่ยมีเป็น gaming mouse นะครับแบบว่า 7 ปุ่มนะครับ7 button นะครับก็คือได้เป็นซ้ายขวา 5 6 ปุ่มน่าจะแบบเซตฟังก์ชันได้นะครับสำหรับเหล่า e-sport ทั้งหลายนะครับก็คือเป็นปุ่ม shortcut พิเศษนั่นเองนะฮะตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเป็น Human Body นะครับ Engineering Design นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือ ตอนที่ผมไปลองเนี่ยผมเอามือวางจับไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันพอดีมือแล้วมันดูรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยนะฮะผมตรงนี้แถมปรับ DPI นะครับผมก็คือปรับความละเอียดนะฮะได้ถึง6เลเวลนะครับโดยสูงสุดเนี่ยได้ถึง 12,800 DPI นะครับตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเขาเคลมรับประกันนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวเมาส์เนี่ยสามารถที่จะรับการคลิกเนี่ยได้ทั้งหมด 5 ล้านคลิกนะฮะ มีชิปเซ็ตอยู่ข้างในด้วยนะครับ เป็น A825 นะฮะ แล้วก็สายเคเบิลเนี่ยยาว 150 เซนนะครับ แล้วก็เป็น USB นะครับ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบามากนะครับ ก็คือ 128 กรัมบวกลบ 5 กรัมนะครับ ก็คือประมาณ 130 กรัมโดยประมาณนะครับ ขนาดของเมาส์นะครับอยู่ที่ขนาดหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 124 นะครับ คูณ 71 คูณ 39 นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้ง Windows Android Mac แล้วก็ Smart TV นะฮะ แล้วก็อื่นด้วยเฮ้ยเสียบ Smart TV ได้ด้วยเหรอเมาส์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองไปเสียบดูดีกว่านะครับอ่ะที่สำคัญนะครับมันมี RGB ด้วยนะครับ ก็คือมีแสงอยู่นั่นเองนะโอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับ ด้านในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็มีเจ้าตัวเมาส์มาให้ 1 อันนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ เป็นแบบ สายถักก็ในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ จับเนี่ยก็ขนาดพอดีมือนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเมาส์ปกตินะครับ มีปุ่มด้านบน 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็มีตัว scroll อยู่ 1 อันนะฮะมีปุ่ม shortcut อยู่ด้านบนอีก 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ อีก 2 ปุ่มนะครับ ก็ถ้านับเนี่ยก็เท่ากับ 7 ปุ่มพอดีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเสียบใช้งานกันดูดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็คือลองใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันตอบสนองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมก็คือถือว่าตอบสนองได้ไวเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้ส่วนการตั้งค่า DPI อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่มีความรู้ตรงนี้จริงๆนะครับผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็น เกมมิ่งนะครับก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ปรับตัวนี้เนี่ยมันปรับไว้เพื่อประโยชน์อะไรบ้างนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะครับผมตรงนี้เราซื้อมาใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะทนทานมากน้อยแค่ไหนนะครับในอนาคตเนาะโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ